คุณเคยเชื่อไหมว่า สงครามนั้นถึงแม้จะจบลงไปแล้ว แต่ความตายยังไม่เคยสิ้นสุด ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ที่เคยเป็นสมรภูมิเลือดครั้งใหญ่ สถานที่ที่เสียงระเบิด เสียงปืน และเสียงร้องไห้ของทหารนับร้อย ยังคงฝังลึกลงไปในผืนดิน ท้องทุ่งที่ดูเหมือนสงบเงียบในตอนนี้ กลับถูกกล่าวขานว่า ยามค่ำคืน มันจะกลับกลายเป็นสนามรบอีกครั้ง สนามรบที่ไม่มีวันจบสิ้น และผู้ที่ยังคงสู้รบอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่คนที่มีลมหายใจอีกต่อไป หลายคนเล่าตรงกันว่า แถบชายแดนด้านทิศตะวันออกของอุบล มีพื้นที่ป่าลึกที่ถูกชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าต้องห้าม ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตก เพราะเมื่อความมืดเข้าปกคลุม เสียงกลองรบโบราณจะดังขึ้นมาเอง ทั้งที่ในป่าไม่มีใครตี เสียงฝีเท้าทหารหลายร้อยคู่จะก้องสะท้อนไปทั่ว เหมือนใครสักคนกำลังเดินแถวอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน และบางคืนยังได้ยินเสียงตะโกนเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ดังกังวานเหมือนคำสั่งรบ ตำนานเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่กองทหารเขมรถูกกวาดล้างทั้งกองร้อย ศพนับร้อยกองทับกันอยู่กลางสนามรบ เลือดไหลนองพื้นจนดินกลายเป็นสีแดง ทหารเหล่านั้นถูกฝังรวมแบบเร่งรีบ โดยไม่มีพิธีกรรม ไม่มีใครส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติ และตั้งแต่นั้นมา ความเงียบสงบก็ไม่เคยมีอยู่จริงในผืนป่าแห่งนั้น มีเรื่องเล่าว่า ทหารพรานกลุ่มหนึ่งที่ออกลาดตระเวนในป่า ได้ยินเสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นดินเป็นจังหวะชัดเจน พวกเขาหันไฟฉายส่องไปในความมืด แล้วต้องผงะ เพราะตรงหน้ามีแถวทหารยาวเหยียดนับร้อย ยืนเรียงเป็นแนวพอดี ชุดทหารเก่าคร่ำคร่า เต็มไปด้วยรอยเลือดแห้ง บางคนแขนหาย บางคนไม่มีหัว แต่กลับยืนนิ่งหันหน้ามาทางเดียวกัน เหมือนรอคำสั่ง และทันทีที่เสียงตะโกนดังขึ้นจากที่ใดที่หนึ่ง กองร้อยนั้นก็เริ่มเดินไปพร้อมกัน ฝีเท้าเป็นจังหวะที่สะเทือนหัวใจคนเป็น มีชาวบ้านเล่าว่า บางคืนตอนออกหาของป่า เผลอไปใกล้พื้นที่ต้องห้าม ก็ได้ยินเสียงคล้ายเหล็กกระทบกัน เหมือนเสียงปืนเก่าๆ ถูกสะบัดหรือเสียงดาบฟันกันกลางอากาศ เมื่อรีบหันหลังกลับ ก็พบว่าเงาดำจำนวนมากกำลังเดินตามมา และทันทีที่พวกเขาวิ่งออกจากป่า ร่างของเพื่อนที่มาด้วย กลับหายไป เหลือเพียงรอยรองเท้าเปื้อนเลือดอยู่บนดิน หลายเหตุการณ์ที่ทหารเล่าไว้เหมือนกันคือ การถูกดูดเข้าไปในสนามรบที่ไม่มีวันจบ พวกเขาอธิบายว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่เป็นโลกอีกใบ เสียงระเบิดดังขึ้นรอบด้าน ควันปืนคลุ้งไปทั่ว จนมองแทบไม่เห็นทาง เสียงร้องไห้ เสียงเจ็บปวดของทหารที่กำลังจะสิ้นใจ ดังสะท้อนทุกทิศทาง และท่ามกลางหมอกควัน ร่างของทหารผีปรากฏขึ้นทีละคน ดวงตาแดงฉานเหมือนเปลวไฟ เนื้อตัวเน่าเปื่อย หนอนชอนไช บางคนยังถือปืนกลสนิมเขรอะไว้แน่น และที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกมันไม่ได้แค่เดินผ่าน แต่เหมือนจงใจ มอง ผู้บุกรุกทุกคน เหมือนจะลากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองร้อยนั้น มีนายทหารพรานคนหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่ง เขาออกไปปฏิบัติการลาดตระเวนกับลูกน้องอีก6นาย พวกเขากางเต็นท์นอนในพื้นที่ใกล้ชายป่า ตอนเที่ยงคืนพอดี เสียงปืนกลดังขึ้นเหมือนอยู่ไม่ไกล ทุกคนตื่นตกใจ ลุกขึ้นคว้าปืน แต่สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือ ร่างของเพื่อนร่วมทีมกำลังถูกลากออกไปในความมืดต่อหน้าต่อตา พวกเขาพยายามวิ่งไปช่วย แต่เมื่อไฟฉายส่องออกไป กลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีร่าง ไม่มีเสียง มีเพียงรอยเลือดไหลยาวเป็นทางลึกเข้าไปในป่าต้องห้าม เช้าวันต่อมา พวกเขารายงานผู้บังคับบัญชา มีการค้นหากันทั้งวัน แต่ไม่เจอร่าง ไม่เจอแม้แต่กระดูก เหมือนคนคนนั้น ถูกกองร้อยผีเอาไป และไม่เคยกลับมาอีกเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่า บริเวณนั้นคือสุสานทหารเขมรที่ถูกฝังรวม ถ้าใครบังอาจไปแตะต้องเศษปืน หรือกระสุนเก่าๆที่หลงเหลืออยู่ในดิน วิญญาณกองร้อยจะตามเอาชีวิตทันที บางคนเจ็บป่วยล้มตายแบบหาสาเหตุไม่ได้ บางคนหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย และทุกครั้งที่มีการนับจำนวนคนหาย ชาวบ้านก็พึมพำเพียงคำเดียวว่า มันไม่ใช่การหายตัวไป แต่มันคือการถูกเกณฑ์เข้ากองร้อยอีกครั้ง มีคนสงสัยว่ากองร้อยผีทหารเขมรเหล่านี้ยังคงเดินลาดตระเวนอยู่เพื่อเฝ้าสมบัติหรือบางสิ่งบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ในสนามรบ สิ่งที่พวกเขายังตามหา สิ่งที่ยังไม่เคยได้คืน และตราบใดที่มันยังไม่ถูกพบ กองร้อยนั้นก็จะไม่ยอมปล่อยให้ใครรอดไปง่ายๆ คืนนี้ถ้าคุณเดินไปในป่าชายแดน แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเป็นจังหวะ ได้ยินเสียงตะโกนเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก หรือได้กลิ่นคาวเลือดที่โชยมาจากในดิน คุณอาจไม่ใช่แค่ผู้หลงป่า แต่คุณกำลังเดินอยู่ท่ามกลางกองร้อยผีทหารเขมร และเมื่อพวกเขาเห็นคุณ ก็อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องเข้าประจำแถว เหมือนคนอื่นๆ ที่ไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย
หลายสิบปีก่อน หลังการสู้รบอันดุเดือด ทหารเขมรกว่าร้อยถูกสังหารกลางสนาม ศพกองทับกันเป็นชั้นๆ เลือดแดงฉานไหลนองไปทั่วทุ่ง จนดินแถบนั้นเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ และเมื่อการสู้รบสิ้นสุดลง ศพทั้งหมดถูกลากมากองรวม แล้วฝังอย่างลวกๆ ไม่มีใครสวด ไม่มีการทำพิธี มีเพียงความโกรธแค้นและความตายที่ยังคงก้องสะท้อนอยู่ในดวงวิญญาณของพวกเขา ชาวบ้านเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่า สุสานเลือด ยามกลางวันก็เป็นเพียงทุ่งหญ้าธรรมดา แต่เมื่อพระจันทร์ขึ้นสูง ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เสียงกรีดร้อง เสียงระเบิด และเสียงปืนจะดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับโลกทั้งใบย้อนเวลากลับไปสู่วันสังหารหมู่ มีเรื่องเล่าว่า ทหารพรานชุดหนึ่ง ถูกส่งเข้าไปตรวจสอบ เพราะมีรายงานคนหาย พวกเขาเข้าไปในป่าต้องห้ามเมื่อพลบค่ำพอถึงสุสานนั้น อากาศกลับเย็นวูบอย่างฉับพลัน ลมหายใจทุกคนกลายเป็นไอขาว ทั้งที่เป็นฤดูร้อน พวกเขาตั้งวงพัก หวังจะรอจนฟ้าสางก่อนกลับ แต่ไม่ถึงชั่วโมง เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็เริ่มดังขึ้นจากรอบด้าน ฝีเท้าเป็นร้อย แต่เมื่อส่องไฟฉายออกไป ก็เห็นเพียงเงาสลัวของทหารแต่งชุดเต็มยศ แต่ใบหน้าเละจนจำสภาพไม่ได้ เสียงตะโกนเป็นภาษาต่างถิ่นดังขึ้นก้องกังวาน และในวินาทีนั้น กองร้อยผีเริ่มวิ่งเข้าหาพวกเขา เสียงปืนกลสนิมเก่าถูกเหนี่ยวไกใส่ แม้จะเป็นกระสุนจากโลกวิญญาณ แต่มันกลับฝังร่องรอยไว้ที่ต้นไม้รอบด้านจริงๆ จนทหารพรานต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด หนึ่งในพวกเขาเล่าว่า ระหว่างวิ่ง มีเงาทหารหัวขาดพุ่งเข้ามาคว้าไหล่ เขาหันไปเห็นดวงตาแดงฉานเพียงคู่เดียว มองทะลุความมืด ก่อนที่เพื่อนอีกคนจะคว้าแอ้มเขาลากออกมาได้ทัน แต่เสียงหัวเราะต่ำๆยังคงก้องตามหลังมา เหมือนกองร้อยนั้นไม่ได้ต้องการฆ่าในทันที แต่ต้องการไล่ล่าอย่างจงใจ อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ที่หลงเข้าไปหาของป่า พวกเขาเล่าว่า ตอนกลางดึกได้ยินเสียงกลองรบดังขึ้น พร้อมกับแสงไฟแปลกๆ คล้ายคบเพลิงหลายสิบดวงลอยกลางทุ่ง เมื่อเข้าไปใกล้ กลับพบว่ามันไม่ใช่คบเพลิง แต่เป็นกะโหลกไฟที่มีไฟลุกโชนออกมาจากเบ้าตา กะโหลกเหล่านั้นลอยวนอยู่เหนือสุสาน พร้อมเสียงโหยหวนเหมือนคนถูกเชือด ว่ากันว่า ใครที่กล้าเดินข้ามสุสานเลือดตอนเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูเป็นภาษาต่างถิ่น ฟังไม่ออกแต่สัมผัสได้ถึงความเกลียดชัง และถ้าคุณเผลอหันไปตามเสียงนั้น คุณจะเห็นทหารผีทั้งกองร้อยยืนล้อมรอบ พร้อมกับค่อยๆขยับเข้ามาทีละก้าว ทีละก้าว จนกว่าคุณจะสิ้นใจ หรือหายไปในความมืดตลอดกาล หลายคนเชื่อว่า เหตุผลที่กองร้อยผีเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ เพราะวิญญาณพวกเขาไม่ได้ถูกส่งไปไหน ยังคงถูกผูกมัดอยู่กับอาวุธ สนามรบ และความแค้น บางคนเชื่อว่า มีสิ่งหนึ่งถูกซ่อนอยู่ใต้สุสานเลือด สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่ผูกวิญญาณทั้งหมดเอาไว้ และหากใครไปแตะต้อง ก็จะถูกกองร้อยนั้นตามหลอกจนกว่าจะตาย และคืนนี้ คุณยังจะกล้าลองเดินไปตามแนวชายแดนเงียบๆไหม เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่า เสียงฝีเท้าที่ดังอยู่ข้างหลังนั้น เป็นเพียงเสียงของลมพัด หรือเป็นเสียงก้าวเดินพร้อมเพรียงของกองร้อยผีทหารเขมร ที่กำลังรอเกณฑ์คุณเข้าสู่กองร้อยของพวกเขา
คืนที่เงียบสงัดในป่าชายแดนอุบล ใครหลายคนที่เคยเดินเข้าไป ต่างพูดเหมือนกันว่า บรรยากาศนั้นไม่ใช่ความวังเวงธรรมดา แต่มันคือความกดดันที่บีบหัวใจ เหมือนมีใครสักคนกำลังจับตามองอยู่ตลอดเวลา หลังจากเรื่องเล่าของสุสานเลือดแพร่กระจายออกไป มีข่าวลือถึงการหายตัวอย่างต่อเนื่องของทหารพราน และชาวบ้านที่เข้าไปในป่าต้องห้าม บางศพถูกพบ แต่สภาพไม่เหมือนถูกสัตว์กัดกิน ร่างกายถูกฉีกขาดเหมือนโดนระเบิดซ้ำๆ บางคนไร้หัว บางคนเนื้อหนังหายไปครึ่งตัว เหลือเพียงโครงกระดูกที่ยังสวมรองเท้าทหารขาดรุ่งริ่งอยู่ และสิ่งที่สยดสยองที่สุดก็คือ ใกล้ๆศพเหล่านั้น มักจะพบรอยรองเท้าทหารเก่าหลายสิบรอย เรียงกันอยู่รอบๆ เหมือนกับมีใครเดินวนล้อมร่างนั้นก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เรื่องเล่าของพยานบางคน ยิ่งทำให้ความน่าสะพรึงเพิ่มขึ้นไปอีก คืนหนึ่ง ทหารพรานสองนายที่เหลือรอดกลับออกมาได้เล่าว่า พวกเขาเผลอเดินเข้าไปลึกเกินไปจนถึงใจกลางสุสานเลือด ทันใดนั้น เสียงกลองรบก็ดังขึ้น ไม่ใช่เพียงเสียงก้อง แต่เป็นเสียงที่ดังสนั่น ราวกับมีใครกำลังกระหน่ำตีกลองขนาดมหึมาอยู่ใต้ดิน ทุกจังหวะตีทำให้พื้นสั่นสะเทือนจนฝุ่นดินร่วงลงมาจากต้นไม้
และทันใดนั้น พื้นดินตรงหน้าพวกเขาเริ่มปริแตก เศษไม้ เศษโครงกระดูก และเศษอาวุธเก่า ถูกดันขึ้นมาจากใต้ดินตามแรงสั่นสะเทือน เผยให้เห็นโพรงมืดขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้สุสาน ในความมืดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวน เสียงที่ดังออกมาพร้อมกันเป็นร้อยๆเสียง มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ที่มีลมหายใจ แต่มันคือเสียงของวิญญาณที่ยังติดค้างอยู่ในสนามรบ ทหารทั้งสองแทบช็อก พวกเขาพยายามหนีออกมา แต่กลับเห็นร่างทหารผีเป็นกองร้อย ยืนขวางทางเป็นแถมเรียงราย บางคนไร้แขน บางคนครึ่งตัวหายไป แต่ยังคงถือปืนเล็งตรงมาที่พวกเขา ในดวงตาแดงฉานมีเพียงความเกลียดชัง หนึ่งในพยานเล่าว่า เขาเห็นชัดๆว่าทหารผีคนหนึ่งที่ไม่มีหัว คอขาดเล็กแต่กลับหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วป่า ก่อนที่ร่างนั้นจะวิ่งพุ่งเข้ามาหา พวกเขาหนีสุดชีวิตจนข้ามเส้นเขตที่ชาวบ้านขีดด้วยผงพะเนียงกันผีได้ และนั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้ทั้งคู่รอดออกมาได้ แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะตั้งแต่วันนั้นมา หนึ่งในพยานเริ่มได้ยินเสียงกลองดังในหัวทุกคืน ยิ่งใกล้เที่ยงคืน เสียงนั้นยิ่งดังขึ้นเหมือนกองร้อยผีกำลังเดินมาหา เขาบอกว่าทุกครั้งที่ปิดตาจะเห็นภาพเงาทหารเป็นร้อยเดินวนรอบบ้าน และเขารู้ดีว่าไม่นานเกินรอ กองร้อยนั้นจะมาลากเขากลับไปสู่สนามรบที่ไม่มีวันสิ้นสุด
มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเล่าเอาไว้ว่า สุสานเลือดไม่ได้เป็นเพียงที่ฝังศพ แต่มันคือหลุมกักวิญญาณ ใครที่ถูกฆ่าตายในสนามรบแห่งนั้น จะถูกกักไว้ใต้โพรงไม่ได้ไปไหน เสียงกลองที่ดังในยามค่ำคืน ก็คือเสียงเรียกพลที่ทำให้กองร้อยผีรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อรบต่อไปเรื่อยๆ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกฆ่า ก็คือ การถูกเกณฑ์ให้เข้าร่วมกองร้อยนั้นตลอดกาล ไม่มีวันปลดประจำการ ไม่มีวันได้หลุดพ้น คืนนี้ถ้าคุณบังเอิญอยู่แถวชายแดน แล้วได้ยินเสียงกลองดังขึ้นจากป่า อย่าเผลอเดินตามเสียงนั้นไปเด็ดขาด เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่า ก้าวถัดไปจะพาคุณไปยืนอยู่แถวที่ว่างของกองร้อยผีทหารเขมรหรือไม่
เสียงลมหนาวพัดโหยหวนข้ามป่ารกชายแดน ราวกับเสียงกรีดร้องของผู้คนที่ถูกทิ้งตายเมื่อหลายสิบปีก่อน คืนนี้เงียบผิดปกติ แม้แต่แมลงกลางคืนยังหยุดส่งเสียง มีเพียงกลิ่นเหม็นสาบของโคลนและเหล็กสนิมที่อบอวลลอยมากับอากาศ
จ่าแสงนั่งกอดปืนกลไว้แน่น มือสั่นจนเหงื่อเย็นไหลตามไรผม เขาเหลือบมองทหารใหม่ที่นั่งเงียบอยู่ในบังเกอร์ ใบหน้าซีดขาวเหมือนถูกสูบวิญญาณออกไปครึ่งหนึ่ง มันกลับมาแล้วใช่ไหม พวกมัน เสียงทหารใหม่กระซิบแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน จ่าแสงไม่ตอบ เขาเพียงแต่เงี่ยหูฟัง เสียงรองเท้าบูทเดินลากไปกับพื้นดิน ดังขึ้นทีละก้าว ช้าๆ หนักๆ เหมือนคนที่ขามีโซ่เหล็กพันไว้ ก้าวเข้ามาใกล้บังเกอร์เรื่อยๆ จ่าแสงกลืนน้ำลายฝืดคอทันที เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงทหารของเขาแน่นอน ทุกคนถูกสั่งให้นั่งอยู่ข้างใน แต่เสียงก้าวเดินกลับดังก้องรอบๆ เหมือนกองร้อยขบวนใหญ่ที่กำลังเคลื่อนเข้ามา แล้วมันก็มาถึงเสียงตึ้งของปืนไรเฟิลเก่าๆที่กระแทกลงกับพื้นดิน ตามมาด้วยเสียงหอบหายใจถี่สั้น กลิ่นเหม็นคาวเลือดลอยโชยเข้ามาแรงขึ้นเรื่อยๆ ทหารใหม่เริ่มสะอื้นเบาๆ พวกมันผีทหารเขมรกลับมาเอาเลือดเราแล้ว ทันใดนั้นแสงไฟฉายจากบังเกอร์อีกฝั่งหนึ่งก็กวาดออกไป สายตาทุกคู่ชะงักทันที ภาพที่เห็นคือทหารในชุดเก่าขาดวิ่น หมวกเหล็กบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยรอยบุบ ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกไฟไหม้จนเห็นฟันกรามสีดำโผล่ออกมา ตาของมันเรืองสว่างสีแดงคล้ายถ่านไฟ มันยืนอยู่เฉยๆ แต่ตามร่างกายมีหนอนสีขาวไต่ยัวเยี้ย ร่วงลงมากับพื้นเป็นกลุ่ม ยิงมัน เสียงผู้หมวดตะโกนขึ้นทันที กระสุนปืนกลถูกรัวออกไปกลางความมืด เสียงดังสนั่นก้องป่า แต่ภาพตรงหน้ากลับไม่ขยับ ไม่สะทกสะท้าน แม้กระสุนจะเจาะร่างจนทะลุเป็นรู แต่ผีทหารเขมรยังยืนนิ่ง ก่อนที่มันจะยกปืนเก่าขึ้นชี้กลับมา เสียงปืนเก่าดังปังง่อง กระสุนสนิมพุ่งทะลุหมวกเหล็กของพลทหารที่นั่งข้างจ่าแสง ร่างของเขาหงายตึง เลือดพุ่งกระเซ็นเต็มผนังบังเกอร์ ทุกคนกรีดร้องลั่น ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่ว ไม่มีใครเชื่อแล้วว่านั่นแค่เป็นวิญญาณ เพราะกระสุนมันฆ่าคนจริงได้ด้วย ข้างนอกเสียงฝีเท้าทั้งกองร้อยเริ่มเดินเข้ามาเหมือนคลื่นซัดเข้าหาชายฝั่ง เห็นเงาร่างมากมายในหมอกควันโผล่ขึ้นมาทีละร่าง บ้างศีรษะขาดครึ่ง บ้างตัวขาดแหว่ง แต่ยังเดินถือปืนอยู่ เหมือนทัพที่ไม่รู้จักตาย ผู้หมวดตะโกนลั่น ถอยไปที่ค่ายหลัด พวกมันไม่ใช่คน แต่ก่อนที่ใครจะขยับ ผีทหารเขมรก็กระโจนเข้ามา ร่างมันหนักหน่วงกระแทกกับบังเกอร์ เสียงกระดูกแตกดังกรอบ พลทหารอีกคนถูกคว้าคอหักต่อหน้าทุกคน เสียงกรีดร้องสลับกับเสียงปืนดังระงมทั่วแนวป่า แสงไฟแลบวาบสลับกับความมืด เหมือนสมรภูมิที่ถูกฉีกออกจากนรก ทหารที่ยังรอดพยายามวิ่งหนี เสียงรองเท้ากระแทกกับดินดังต่อเนื่อง ป่ารอบตัวเต็มไปด้วยเงาดำที่ไล่ตามติดๆ เสียงโซ่เหล็กกระแทกกันดังแกร้งแกร้งแกร้งราวกับกองพันผีที่สาบานว่าจะไม่หยุดจนกว่าคนเป็นจะสิ้นลมหายใจ
แต่ความน่ากลัวที่สุดยังมาไม่ถึง เพราะทหารที่วิ่งล้มลงตายทีละคนกลับลุกขึ้นใหม่ กลายเป็นพวกเดียวกับผีทหารเขมร ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำ เสียงครางต่ำหลอนหู พวกมันกำลังเพิ่มจำนวน จ่าแสงพึมพำเสียงสั่น ชายแดนที่เงียบสงัดจึงกลายเป็นสนามรบต้องสาปอีกครั้ง เสียงปืน เสียงโซ่ เสียงกรีดร้องของทั้งคนเป็นและคนตาย ประสานกันจนแทบแยกไม่ออก ไม่มีใครรู้ว่า สุดท้ายแล้วใครจะรอด และนี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ยังไม่สิ้นสุด กลางคืนที่ป่ารกชายแดนเงียบงัน ราวกับลมหายใจของโลกถูกกลืนหายไป มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้งที่เสียดสีกันดังแผ่วเบา แต่ในความเงียบงันนั้น กลับแฝงไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนว่ามีดวงตานับสิบ นับร้อยคู่ จ้องมองจากความมืดลึกเข้าไปในพงไพร ทหารหนุ่มสามนายที่ถูกส่งออกลาดตระเวน ยังไม่ทันรู้ตัวเลยว่ากำลังเดินเข้าสู่แดนต้องห้ามที่เต็มไปด้วยวิญญาณโกรธแค้น พื้นดินตรงนั้นครั้งหนึ่ง เคยเป็นสนามรบที่กองทัพเขมรแดง และกองทัพไทยปะทะกันอย่างดุเดือด เลือดนับร้อยชีวิตซึมซาบลงไปในดิน กลิ่นคาวยังติดอยู่แม้จะผ่านมาหลายสิบปี และทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดินเข้าไป เหมือนกำลังปลุกบางสิ่งที่ถูกฝังกลบมานานให้ตื่นขึ้น จ่าสมคิด หยุดยืนกลางป่ามืดแล้วหันซ้ายหันขวา เขารู้สึกถึงแรงเย็นวาบรอบตัวทั้งที่เหงื่อชุ่มหลัง พวกเอ็งได้ยินเสียงไหม เหมือนมีคนเดินตามเรา น้ำเสียงของเขาแหบพร่าเหมือนคนคอแห้ง พลทหารหยอดมองกลับไป เสียงกรอบแกรบของกิ่งไม้แห้งดังขึ้นจากด้านหลัง ทุกคนเงียบกริบ หัวใจเต้นแรง แต่เมื่อฉายไฟฉายย้อนกลับไป กลับพบเพียงเงาของต้นไม้สูงดำทะมึน กับสายหมอกหนาทึบที่คลี่คลายออกจากดินเหมือนควันพิษ แล้วทันใดนั้น เสียงกลองศึกโบราณก็ดังมาจากความมืด ตึง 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 ดังถี่ยิบ เหมือนกองทัพกำลังเคลื่อนพล เสียงตะโกนเป็นภาษาที่พวกเขาไม่เข้าใจดังระงม เสียงรองเท้าทหารจำนวนมากกระทบพื้นดินดังก้องรอบด้าน ทุกคนหันไปมองกันด้วยแววตาตื่นตระหนก ไม่จริง เสียงแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันตายกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ หนึ่งในทหารตะโกนออกมา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในหมอกสีเทาขาวนั้น ปรากฏร่างทหารนับสิบในเครื่องแบบเก่า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เปื้อนเลือดเน่า บางคนร่างกายแหว่งหายไปครึ่งตัวบ้าง บางคนกะโหลกเปิดเห็นหนอนเลื้อยไช ร่างเหล่านี้ก้าวเดินตรงเข้ามา เสียงรองเท้าเก่าที่เต็มไปด้วยดินเลือด กระแทกพื้นดินดังชัด กลิ่นเหม็นคาวและเน่าโชยเข้ามาจนแทบอาเจียน พลทหารยอดชี้มือสั่น พวกมันไม่มีตา พระเจ้า เบ้าตามันว่างเปล่า
เสียงครางต่ำเหมือนวิญญาณจากขุมนรกดังประสานกัน เสียงนับสิบสิบซ้อนทับกันจนสนามรบในอดีตกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทั้งสามนายถอยหลังช้าๆ ปากแห้งผาก มือกำปืนแน่น แต่ยิงไม่ออกเพราะนิ้วแข็งเกร็งไปด้วยความกลัว แล้วร่างหนึ่งที่สูงใหญ่เดินออกมาข้างหน้า มันคือทหารเขมรในสภาพเน่าครึ่งตัว ดวงตาข้างหนึ่งหลุดห้อยลงมาเหมือนลูกแก้วเละ มันแบกปืนกลเก่าที่ขึ้นสนิม แต่ยังคงเสียงคลิก คลิก เหมือนกำลังจะยิงออกมา เสียงหัวเราะต่ำๆแหบพร่าหลุดจากปากที่มีแต่ฟันแตกๆ พวกมึงยังไม่ตายนั้นเหรอ ตายที่นี่ เสียงปืนดังสนั่นจากความว่างเปล่า ทั้งที่ไม่มีลูกกระสุน แต่แรงกระแทกมองไม่เห็นกลับพุ่งเข้ามา กระสุนวิญญาณเจาะเข้าร่างพลทหารเกรียงจนเขากระเด็นล้มลงไปกองกับพื้น เลือดพุ่งออกมาโดยที่ไม่มีบาดแผลให้เห็น ไม่เกรียงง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 เสียงจ่าสมชิดตะโกนก้อง แต่ทหารผีทั้งกองร้อยกลับหัวเราะสนั่นไปทั่วป่า เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนจนป่าทั้งผืนสั่นสะเทือน แล้วร่างที่ตายไปแล้วค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นดินรอบๆพวกเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทั้งกองพันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง คืนนี้ไม่ใช่เพียงกองร้อย แต่เป็นกองทัพผีทหารเขมรทั้งสนามรบที่พร้อมลากผู้บุกรุกเข้าไปสู่นรก
กลางดึกคืนนั้น เสียงลมชายป่าพัดวูบวาบ แผ่นฟ้าปกคลุมด้วยเงาดำไร้แสงดาว บรรยากาศเย็นเยือกจนน่าขนลุก ทหารเวรที่เหลืออยู่พยายามนั่งเฝ้าตามจุดตรวจ แต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เพราะสิ่งที่พวกเขาเจอเมื่อคืนก่อน ยังตราตรึงไม่หาย เงาทหารกัมพูชาหน้าตาเน่าเปื่อย ครึ่งคนครึ่งศพ เดินออกมาจากเงามืด เสียงรองเท้าทหารลากเคลือดคลาดกับดินแดง ยังคงสะท้อนในหัว คืนนั้นมีเสียงบางอย่างดังขึ้นอีกครั้ง แกลก แกลก ตุบตุบ เหมือนรองเท้าหนักๆเดินใกล้เข้ามา เสียงนั้นดังมาจากแนวป่าที่ไม่มีใครควรเดินในยามค่ำ เสียงก็ยิ่งชัดขึ้น ทุกคนเงียบกริบ ปลายนิ้วกดไกปืนนั่น เหมือนพร้อมยิง แต่แล้วสายตาพวกเขาก็เห็นเงาตะคุ่มๆหลายร่าง ก้าวออกมาจากความมืด ชุดทหารเก่าๆสีซีดขาดรุ่งริ่ง ดวงตาเป็นโพรงว่างเปล่าเหมือนกะโหลก และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ บางร่างยังมีหนอนขาวๆไต่เลื้อยอยู่ตามเบ้าตาและปาก
มันมาอีกแล้ว เสียงกระซิบสั่นเครือดังออกมาจากทหารคนหนึ่ง แต่ยังไม่ทันได้ลั่นกระสุน เสียงตะโกนภาษาที่ไม่คุ้นเคยก็ดังขึ้น เป็นเสียงแข็งกระด้างราวกับออกมาจากอีกโลก เสียงนั้นก้องไปทั่วแนวชายแดน แล้วทันใดนั้นพวกศพเดินก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ตาจะมองทัน เสียงปืนรัวสนั่นดังขึ้น ปัง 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 กระสุนทะลุร่างมัน แต่พวกมันกลับไม่หยุด ยังคงวิ่งพุ่งเข้ามา เหมือนร่างกายไม่มีวันเจ็บ ทหารบางนายถูกจับลากลงไปกับพื้น ก่อนจะถูกดึงหายเข้าไปในความมืด เสียงกรีดร้องสั้นๆ ก็ดับทันที ความโกลาหลปกคลุมไปทั่ว เสียงปืน เสียงร้อง เสียงเนื้อฉีกกระชากสลับกันอย่างน่าสยดสยอง กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่วค่าย ในห้วงวินาทีนั้นเอง ทหารที่เหลืออยู่หันไปเห็นสิ่งหนึ่ง อยู่ตรงกลางสนามร้าง ร่างหนึ่งที่สูงใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยเห็น มันสวมชุดนายทหารเก่าขาดวิ่น หมวกเหล็กแตกเป็นร่องแหว่ง แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยไฟสีแดงสดสว่างวาบ ราวกับแม่ทัพวิญญาณผู้บัญชาการกองร้อยผีทหารเขมรทั้งมวลก้าวเดินช้าๆเข้ามา พร้อมเสียงโห่ร้องดังสนั่นเหมือนกองทัพนับร้อยกำลังเคลื่อนพลตามมา ทหารทุกคนถึงกับหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ความเย็นวาบแล่นเข้ากระดูกสันหลัง ภาพนั้นมันชัดเจนเกินไป ไม่ใช่แค่ผีหลอนธรรมดา แต่มันคือกองทัพนรกที่ยังคงสู้รบแม้จะตายไปแล้วหลายสิบปี แล้วทันใดนั้น เสียงหวีดร้องสุดขั้วก็ดังขึ้นจากหลังค่าย เหมือนมีใครบางคนถูกจับไปขืนคอ เสียงขาดหายไปในพริบตา เลือดไหลหยดลงจากเสาไม้ตรงแนวรั้ว ทหารที่เหลืออยู่กำลังตัดสินใจ จะวิ่งหนีหรือยืนหยัดสู้กับสิ่งที่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ยังไม่ทันได้เลือก ไฟสปอตไลท์ตรงกลางค่ายกระพริบวูบดับลงทันที ความมืดมิดเข้าปกคลุมไปทั่ว ท่ามกลางเสียงฝีเท้าหนักๆ และเสียงโห่ร้องของกองร้อยผีที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเปิดฉากที่แท้จริงในค่ำคืนนี้